จริงๆก็ขอบคุณฟาเกอร์มากที่เราได้ทำงานร่วมกันกับ Beyond c l o u d เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟาเกอร์ก็คงไม่ได้มาเจอแฟนๆในงานเปิดแบบนี้ครั้งแรกของพวกเราไมโครครับการนั้นอย่างนันเราต้องขอบบคุณที่เขาเห็นช่างมายโรเกันเยอะเลยเป็นยังไงบ้างคะกับงานเปิดตัวครั้งแรกของเราที่ท็อปที่วนนี้ก็เคยเห็นแต่ของคนอื่นเขาไม่คิดว่าจะเป็นเราบ้างดีใจมากครับ มันรู้สึกไงบ้างคือคือโปอต็่นเต<อ>้นก็รู้สึกดีใจรู้สึกอ p p r e c กับกับสิ่งที่แฟนๆให้กาลังใจส่งแบบมาคือผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันมีค่ามันคือความรู้สึกดีๆที่ได้เแล้วแล้ว <ๆ S 1> คือเราตั้งใจทํางาน <ๆ S 1> ให้ทุกคนมีความสุขแล้วทุกคนก็อุตส่าห์ให้เกียรติพวกเราส่งความรู้สึกดีๆกลับมาทั้งงานอีเวนต์ทั้ง ในออนไลน์นต่างๆ<ช>ก็ขอบคุณมากๆและตื่นเต้นด้วยรวมถึงของต่างๆที่แบบว่า uh huh. ส่งผ่านมาผ่านออฟฟิศมาถึงเรา uh huh. ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าแบบของทั้งหมดอะทุกทั้งโปรล,ลวมาหรือเด็กคนอื่นอะได้หมดเลยแต่ว่าพวกเราก็คิดว่าเฮ้ย mm hmm. ความรู้สึกดีๆส่งมาถึงพวกเราแล้วพวกเราอยากส่งต่อความรู้สึกดีๆไปให้คนอื่น mm hmm. เช่นกันพวกเราก็เลยแบบว่าแบบแบ่งปันพี่ๆน้องๆในออฟฟิศหรือว่าแบบทุกๆคนที่เขาแบบ ต้องการมากมากกว่าเราเนี้ยส่งผ่านไปก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากครับคุณคร้บวันมารอตั้แต่บ้าสองอู้จริงกหรนเ็นอ้ตงนีราเลยรก็โอ้หตอนนเย็นแล้วโอ้ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณขอบคุณจริงๆครับผมแบบสัวนแฟนๆอัางความคิดถึงเจอกัน ก็จริงจริง,รงเราได้รับสารทั้งทุกช่องทางทั้งทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจริงๆทั้งในทว i t เตอร์ทั้ง i ินส a g แกรมหรือในเพจคือผมเองก็พยายามอ่านเยอะที่สุดเท่าที่เวลาจะททำได้ต้องขอบคุณมากมีกทีจริงๆครับคือกสซาดมาตั้งแต่ก่อนข้างเปิดผมเห็นในทวิตเตอร์แวบบ๊แบๆบแหละโอ<ฮ>้มาตั้งแต่แบบ10บโมงสิบโมงห้าทีนะครับที่ผมเห็นปุ๊บก็มาก็แบบ แล้วมาเยอะมากเยอะกว่าที่ผมเข้าใจมีทั้งชั้น5ชั้น6ก็อย่างที่บอกไปเมนคำถามแรกรู้สึกดีใจมากๆที่คุณศาสตร,ร์ให้เกียรติพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจดีๆวันนี้เป็นรงที่เราอ่ะแบบว่าเป็นีเซนเตอร์คนแรกครูแรกเลยของควรครับรู้สึกงไงบ้างจริงๆผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนเนาะย้อนกลับไปเวลานั้นก่อนนะก็ าเกอร์ก็เหมือนกันก็ให้เกียรติทั้งมาโปและให้เกียรติคินคอสให้โอกาสด้วยก็ต้องขอบคุณฟาเกอร์ณชีนี้อีกครั้งหนึ่งครับพี่ได้ยินกันต่อนั่นแหละขอบคุณมากๆก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทําให้ผมได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีผมใหม่ๆหรือว่าเ,เจออีเวนต์ต่างๆทั้งอีเวนต์ปิดและเปิดแตบบ่วันนี้คือถ้าไม่มีฟาเกอร์ว่าคงไม่มีอีเวนต์เปิดให้ผมได้เจอเพื่อนๆพีพพน่น้องปป้าๆนนี้ได้ขอบ่ยง แม่ผมรู้จอนที่ไปร่วมงานกับเราในโรงแรกวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะแบบแฟนๆบรรยากาศเราบรรยากาศอะไรวันนั้นก็สนุกวันนั้นก็สนุกวันนั้นก็จะมีกิจกรรมหลายหลากหลายก็แต่คนอาจจะน้อยกว่านี้แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่ได้ได้พูดคุยวันออนวันกับกับเพื่อนๆน้องๆครับก็เขาให้พูดคุยหนึ่งนาที ก็สน um, <Jean> ุกด no ีแต่ว่าตกใจว่าเอ้ยนาทีหนึ่งมันผ่านไปเร็วจงเลยนะครับความรู้สึกพี่นะพี่มายังส่งพี่มายังพูดความรู้สึกไม่หมดเลยฮะแบบแฟนๆหมดเวลาแลวใช่ยังพูดไม่หมดเลยก็จริงจริงวันนั้นก็ไม่ต่างจากวันนี้มากในแง่ของความรู้สึกนะฮะก็แบบว่าทุ่มท้นพอๆกันรู้สึกว่าขอบคุณอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็อย่างพี่มายแล้วก็โปก็เขียนอยู่ในโซเชียลอยู่ตลอดว่าแบบขอบคุณอะไรเงี้ยครับคุณไนด้วยครับคุณไหนด้วยเห็นที่เมื่อกี้บอกอกไมันมี มีงานอะไรวตอนที่บะที่บอกได้แล้วใช่ไหมคะที่บอกได้คือวันที่ที่อ๋อ,อก,กับปลาก,<อ>ก่อนกับปลาเกินเนี่ยต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่าเขาเขาบอกว่าขอเก็บความลับนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอันที่บอกได้คือวันที่11นี้ครับผมก็เป็นงานเซนต์ออฟของทีมบีออนคลาวจัดขึ้นมาเพื่อที่ให้แฟนๆได้มาเจอกันได้มาส่งความรัก ซึ่งกันและกันเพื่อที่เราจะเดินทางไปส่งความรักต่อไปยังไปยังเมืองต่างของของโลกครับต้องถามแบบว่างานอันนี้ค่ะมันเป็นอะไรยังไงบ้างอย่าว่าเป็นกานรอดครั้งแรกเหมือนงานส่งนใหญ่ก็มีน้องๆทั้ง16คนไทแล้วก็คือก็คงก็คงมีมวลของความรู้สึกดีๆมวลของพลังมวลของแฟนดอมทุกด้อมแล้วก็ มันคงสนุกมากผมว่ามันคงสนุกมากจัดที่รากต้นหอถูกใจอ่เข้าใจไม่ผิดมันจะสนุกยังไงก็คงต้องไปร่วมงานแหละแล้วก็ถ้าคนมาไม่ได้ก็คงดูออนไลน์ว่าสนุกมเชิญทุกคนที่ที่สื่อทุกคนไงเตรียมตัวเยอะไหมเตรียมตัวเยอะไหมซึ่งอ๋อก็เรียกว่าเตรียมใจดีกว่าเพราะว่าตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนอันนั้นเป็นงานเปิดของพวกเรา16คนครั้งแรก ซึ่งไอ้ที่คุยกันด้านหลังก็พวกเราก็ทับใจมากแล้วพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันแบบตเต็มที่อ่ะก็แบบโอ้โหเราจะรับมือ,อยังไงที่แบบไม่ให้อารมณ์มันช่วงโ้นเกิดแล้วแบบร้องไห้ออกมาอันนี้แบบคุยกันเรื่องหลังนะครับ,บอันนี้คนยกันแบบว่ามันมีความพิเศษยัางไงที่นอกจากแค่มาส่งพวกเราเปไปด้วยแล้วเราความพิเศษมันคืองานเปิดนั่นแหละอืมเพราะว่าปกติแล้วดูสถานการณ์ ไวรัสด้วยไงมันก็จะเป็นงานปิดมาตลอดแต่ครั้งเนี้ยพี่ปอนตัดสินใจว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงเวลาแหละที่เราจะได้มาเจอกันส่งความรักดีๆซึ่งกันและกันก่อนที่พวกเราจะไปส่งต่อให้กับชาติชาติาาาาอื่นๆเลยครับคือผมคุยกับพี่ปอนส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่าเราเคยเห็นชูบางชูที่แบบ สามปีบนมาไทยก็ยังเป็นพัทน์เดิมผมก็เลยเสนอไอเดียผมเฮ้ยพี่ตอนผมอยากให้แต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างไม่มากก็หน่อยดังนั้นอย่างแรกเลยชูจะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่สองก็คือที่ไทยภาษาไทยวัฒนธรธรมไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มีบางอย่างที่สื่อสารกับคนไทยแล้วเข้าใจแต่อาจจะสื่อสารกับแฟนๆต่างชาติแล้วเขาอาจจะไม่เก็ามุกมุกแปลกๆหราอาจจะต้องลดทอนบ้างอะไรเงี้ยเป็นต้นก็ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนโชว์ไปตามเหมาะสมแล้วแต่ประเทศนะครับก็เรียกว่าจะกระชับโชว์ให้มันรวดเร็วแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นเราก็จะมีความน่าสนใจต่างๆก็ขออุดไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเซอร์ไพรส์ตลอด่้ก็ถ้าจําได้นะพยายามไปตึกอยู่ตึกอยู่แสว่าวเรก็จะเี้นตาหลามเาจะ ใช่กำลังจะออกมาแล้วครับคันป่ามากเลยเนี่ยการทดสอกมันจะไหนเนี่ะอ๋อแต่ก็มีแต่เหมือนมีมีที่บอกได้ก็คือไทเปโซมีเมืองไทเปแล้วก็โซเกือบหลุดผมมันผเลือกผมเลือกไปมองเอ็มหลายรอบแล้วหันไปแบบอุ้ยการละกงโปรเจกต์ที่ออกมาออดิชั่นจะต้องหาเพื่อนร่วมทีมไปในซีรีส์ด้วย ค,คือผมผมเชื่อว่าโลกปัจจุบันเนี่ยน้องๆคือทุกคนแหละทุกเพศทุกวัยมีความสามารถในการพัฒนานตัวเองได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะจาก,จากสื่อหรือจากอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเราเองคิดว่าผมแล้วก็พี่ปอนทั้งทีมคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้ววัฒนธรรมแต่และว,วัฒนธรรมมันสวยงามใช่แล้วรูปลักษณ์ภายนอกแต่และประเทศเนี่ยคือมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันมันคงดีมากถ้าเอาจุดแข็งของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมารวมกันแล้วทำสิ่งใหม่ เป card, pues er. ็นงานศิลปะเป็นงานอาร์ตใหม่ๆท yeah> ี่ทําให้คนเนี่ยได้ดูไม่ว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหนก็ตามนะครับการออริชั่นหาวัตถุดิบที่ดีมากของแต่ละประเทศก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำที่เราค่ลับไปด้านนี้ด้านหลครับบางส่วนต้องมาก้างมังก็คือมันง่ายมากตอนนั้นคือบังเอิรโปรพี่ปอนเราไปวัดกันแล้วอันเนี้ยพี่ปอลรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเห็นในโปรมันรำเงี้ยมันน่าจะงดงามนะแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมายเขามีบุคลิกที่เล่นคู่โคได้เพราะงั้นเราน่าสร้างอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับมานา้าร้านไ้น้าทำไทยขึ้นมาดีกว่า<ฮ>แล้วอีกอย่างคือเป้าหมายคือค่ายเราอ่ะทางานได้กับทุกท่ายทุกที่ททท<ฮ>ซึ่งเราก็เลยอยากจะร่วมงานกับคนที่ตั้งใจแล้วก็มีแพชชั่นเก่งๆจากทั่วทุมุมโลกเราก็เลยทำนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเดินทางไปทั่วโลกมันเลย เกิดต่อมาเป็น global audition ซึ่งทุกอย่างมันจะมันจะลิงก์กันหมดเลยครับที่โกโบออเดชันมาก็อาจจะมีส่วนร่วมกี่ยวกับที่ที่ b a l audition <c oughs> จะไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับหนังแต่ว่าคือหมายว่ามันเป็นอะไรที่มันรีเลทกัน <c oughs> เพราะว่ามันจะต่อยอดไปต่างประเทศซึ่ง global audition ก็ต่อยอดไปต่างประเทศเหมือนกันอะไรองี้ครับเออ่หนังเนี่ยเราส่งผ่านความสวยงามของศิลปะประดานธรรมไทยไปแต่ global audition เนี่ยมันคือการที่ ด,ดึงคนจากชาติต่างามารวมกับชาติไทยแล้วก็ส่งผ่านออกไปในความเจ๋งความสวยงามของสิ่งทีเาเรียกว่าความหลากหลายที่มารวมตัวกันครับไี่เผยว่าโปรเจกต์นี้จะแบบว่ารวมคนที่แบบยอดเอาไ้ด้วยในหนังในหนังใช่เพราะว่าเท่าเท่าที่เขาเท่าที่เขาคุยให้ฟังนะก็รวมคนที่เรียกว่าทํางานกับแบบระดับโลกมาหมด เพราะว่าพ yeah. wow. ี really? well, ่ปอล์เขามีค <laughs> ต well, mm ิหนึ่งคือเขาอยากรวบรวมคนที่เก่งที่สุดในสายงานนั้นๆมาอมก็ก็สตอยู่ได้นะฮะรอนเสร็จก็อยู่ในช่วงพรีโปรดักชั o n ถ้าพูดภาษาแบบไอ้นี่ก็คืออยู่ในช่วงพรีโปรดักชั o n ที่เข้มข้นมากใช่อย่างที่บอกเวลาเราจะเลือกของดีวัตถุดิบดีมาผสมเป็นอาหารเนี่ยเราคงไม่ได้แบบ ไปจั่วง่ายๆออนไลน์มันจะใช้เวลานิดนึงเพราะเพราะพี่ๆบางท่านก็อาจจะติดคิวงานยิ่งคนเก่งยิ่งคนที่แบบเขางานเยอะเขายิ่งต้องเราต้องมิ่งเวลามี่คือสิ่งที่ยากที่สุดคือเรื่องเวลาแล้วอย่างที่สองก็คือพวกแอคเตอร์บางอย่างการปรับวทก็อยู่ในช่วงการทำทีมดชันที่เข้มข้นแต่ใกล้มากแล้วครับใกล้มาแล้วส่วนพวกเราก็ซ้อมสิ่งที่พวกเราควรจะทำกันในหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ เรานลักษณะเราเหมือนแบบตัมาคุดเนี่ยจะจกัา่าแต่โอคือพอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้เห็นแบบเป็นแบบพานอรามาอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณจริงๆมันดูพามากไปแล้ขอบคุณทุกคนจริงคือเราเคยเห็นคนอื่นไงเราก็ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นพวกเรายังยังแบบยังคุยพี่ไมค์ก่อนมาเลยแล้วแบบเฮ้ยแบบประทับใจมากมากาก็แบบขอบคุณทุกๆคนจริงๆ คือเพราะคือตอนที่ทําชินพรมาแรกพอเหมือนเริ่มฉายอะเราก็เริ่มเห็นพลังของแฟนๆแ,แล้วเริ่มเห็นความรักจากแฟนๆแ,แล้วพอมันผ่านมปเรื่อยอะเราไม่ได้เห็นเป็นรูเป็นธรรมสักทีแล้วพอเหมือนเริ่มแบบมีของจากแฟนๆส่งมาก,ก็ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยกําลังใจมันเยอะมากนะแล้วอันเนี้ยพอวันเนี้ยได้เห็นกับตาตัวจริงๆว่าแบบเยอะจริงๆแล้วตอนบวกกับเวิร์ลทัวร์ด้วยก็เลยรู้สึกว่าโหแบบแบบพวกคุณทรงพลังจริงแบบขอบคุณมากๆที่ ไม่ทิ้งพวกเราแล้วพร้อมที่เดิอพวกเราไปขอบคุณครับอยากเห็น <c oughs> อยากเห็นลูป <c oughs> อยากเห็นรธรรมสักครั้งเสียงสักเสียงนะ,อะขอเสียงสักทีให้รูปาธรรมสักทีหน่อยได้ <c oughs> พี่พี่ไม่แน่ใจว่าฮอตที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าให้เกียรตินั้นมาคือไม่เคยคิดแหละว่าฮอตที่สุดหรือเปล่าแล้วก็คือมันเป็นเรื่องของการทํางานเป็นเรื่องของการพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกันกับโคและร่วมกันกับเพื่อนๆกับแฟนนั่นแหละคับกับทีมกับทุกคนบอกว่าชีวิตเนี่ยถ้ามันได้เจออะไรใหม่ๆที่สนุกที่แบบไม่ได้บิบเบียดไม่ไม่ได้เบียดเบียนใครว ก็งานสุดท้ายนะยอให้ไม์ขอโฟกัสทีละน้อง้าเกิดแล้วก็ผมนันต่างๆ่าเพื่อให้เป็นการรอติดตามครับก็ใครนะฮะที่อยากเพิ่มความสดใสของตัวเองทุกวันอย่างโปรอะโปรย้อมสีผมไม่ได้ทุกว <si> ันโปรเปลี่ยนสีแมสต์แต่ว่าถ้าใครย้อมสีผมได้ลองฟ้าเกิดดูฮะลองเฮ้ยวันนี้ฉันอยากสดใสวันนี้ฉันอยากเท่ลองเปลี่ยนเปลี่ยนสีผมไปเรื่อยแล้วก็ฝากติดตามผลงานของไม่โปแล้วก็เบียร์ออนคลาวด้วยนะครับที่ เป็นหนังไทยที่อยากให้ทุกคนให้กําลังใจกันเพราะว่าพวกเราทํางานเต็มที่มากแล้วถ้าเกิดว่าได้รับการสป,ปอร์ตจากทุกคนเราจะเดินไปด้วยกันครับและสิ่งสุดท้ายคืออยากฝาก Global Audition ครับฝา,ากติดตามเพราะว่าเราก็จะเลือกทีมงานใน Beyond c a o d เด็กๆใน Beyond c l o มาร่วมงานกับชาติต่างๆที่เราจะเดินไป Audition นะครับก็มี um, ทเปโซลแล้วก็แบงกอกก็ ให,ให้กําลังใจครับฝากติดตามด้วยพวกเราจะเต็มที่มากน้องฝากเยอะมากแล้วถ้าสรุปสั้นๆแบบพี่ด้วยก็อยากได้สีที่ตรงชาร์ตก็ต้องฝากเกด uh สำคัญมากนะและที่สำคัญอย่าลืม Kin Cross the Series ดูย้อนหลังได้นะที uh, <thi> ่ไอ้ฉีอ e ีครับครับผมถ้าอยากเห็น My Pro แบบ Kin Cross <laughs> ยังคิดถึง Kin Cross อยู่อย่าลืมดูนะครับ,คร,บครับผม Uh, for international fans uh, thank, thank you for supporting us all for the whole time we are looking forward to seeing you every, sing, every, every single time and take care of yourself and uh, we are going to share love together see you around see you in every corner around the world bye bye see you real soon see ya.